ไปบ้านพ่อปู่แม่ย่ากันค่ะ บ้านพ่อปู่แม่ย่าแล้วค่ะเราสั่งละอาหารจีนไปทานมีอาหารที่สั่งมาค่ะนี่อันนี้ริน ผัดเนื้อ
Du kannst aber gerne Bier trinken.
นายป๊าไฟนอกทัก ไก่ทอด
Noch ein Tag, <laughs> so Abend,
อันนี้เป็ดนะคะ
nach Sonnenuntergang. Mach mal so.
Hast du schon eine Million zusammen?
เนี่ย <laughs> ฟันเดีย ฟันเดีย อันนี้ผัดเนื้อนะคะ แล้วก็มีข้าว
Papa, ich krieg noch 50 dann wieder von dir zurück.
แม่ย่าปลูก ค่ะโอ้เสียงแม่ย่ามามาเน็กก็มามาทรี คอมเน็ก
Die Schaufel habe ich, die nimmst du mit.
คอมเน็กเอ็ม ฟิล์ม
Naja, siehst du, dann tauschen wir das Bier gegen die Schaufel.
Nein, nein.
Ja.
Ist schon im Gang.
นอกเน็กไอซ์ไวไตร
Jen, das Geld ist für dich.
โอ้ danke schön.
Schön für Sammeln, ich finde das gut.
โอ้ danke. So schön.
Das ist neu
Aber das hast du mit Buddern, die hättest du vorhaben sollen.
da. Da kommt auch schon wieder Neues. Da unten, guck mal in der Mitte.
Fällt mir alles von der Schaufel runter.
Oh,
In der Mitte.
oh, da hier.
Ja.
Wow.
3 Stück, seit ich umgepflanzt habe.
Auch so schön.
Kannst du auch einen haben, sind 5 Stück.
Ja, die sind da unten schon wieder am Machen
Ja?
<laughs> Alle reingesteckt.
da, ne? Bei der Gruppe da so, ne?
Ja, ja.
Hm.
Kreuzung da.
Ja, aber ein guter Zauberer.
นี่ดอกไม้ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะอันนี้แม่ย่าปลูกแม่ย่าปลูกหลายหลาย แม่ย่าเป็นคนชอบปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้เดี๋ยวคุณเองจะพาไป เก็บ ดอกไม้ดูพ่อปู่ปลูกเอาไว้ให้แม่ย่าชมเหมือน แม่ย่าไม่ได้ออกมาสวนนะคะทุกคนมีแต่พ่อปู่ออกมานะคะแม่ย่าเดินมากไม่ได้เนาะโอ้ยสวยจังเลย สีนี้ก็สวยสีเหลืองก็สวย พ่อปู่เป็นคนปลูกใส่กระถางนะคะทุกคนสวยๆปะเราไปเก็บมะเดื่อนู่น สวัสดีค่ะสวัสดีจากบ้านพ่อปู่แม่ย่าจ้าทุกคน เดี๋ยวคุณเองจะพาเดินเล่นในสวนบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะแล้ว ลูกสุก นี่โอ้ยอันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ ไหนเนาะ ก่อนหน้ามันดกนะดก ใช่มันร่วงเนาะเนี่ยมันสุกแล้วมันจะร่วงน่านร่วงลงขึ้นจริงๆด้วยจ้า ไหนล่ะไปหาลูกสุกๆอุ้ยอันนี้มันยังดิบอยู่นะคะ นี่ นี่หน่วยนี่สุกโอ้ย ร่วงเลย มันร่วงลงพื้นบักหลายนึงโอ้ยลมมาพัดดีแท้ โน่นโน่นไปดูตรงโน้น พอ หลังฤดูใบไม้ร่วงสักนิดนึงนะพ่อปู่ก็จะตัดนะคะทุกคน หิมะตกมากิ่งมันก็จะแห้งหมดเนี่ย เอ้าคือเห็นอยู่แบบเอ้านู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบน เอ้าเดี๋ยวเด้อโอ้ยมาสูงเท่าล่ะ จึงได้สิขึ้นไปได้นี่ลูกนี้ก็เหมือนจะสุก นี่ เก็บไปโลดโอ้ยนี่ต้นมันสูงอย่างเงี้ยนะคะ มีนกฮูกอยู่ตรงนี้นะ คุณเองเห็นอยู่แวบๆตรงนึง เป็นแบบสุกๆดำๆปื้อๆอ๋อนี่โอ้ยตรงลงเต็งเลงอยู่คืออีหยังนี่แหละ <laughs> โอ้ยคิดลึกอีกละ โอ้ยนะ อันนี้นกฮูก นกฮูกจ๋าจุกจุก วันนี้อากาศดีนะทุกคนโอ้วันนี้แบบ19องศา เป็นประวัติศาสตร์นะคะปกตินี่หนาว 5-6 องศาแล้วปกตินะโอ้มันพัดดีแท้ลมก็ได้ เอาไว้ตรงนี้ก่อน เดินชมสวนกันเนาะ พ่อปู่เป็นคนทำความสะอาดนะทุกคนดู ตัดหญ้าโอ้ยสะอาดสะอ้าน พอหนิงถ่ายคลิปนะคะแม่ย่าก็จะได้ดูด้วยเนาะ แม่ย่าไม่ค่อยออกมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูต้น ข้างในโอ้ยลมพัดทำไมมันลมพัดจังเลย อันนี้ต้น Fünf Finger มันมี5 นิ้ว แม่ย่าก็เลยรีบพาเรียกแม่ย่าเพาะจากเมล็ดนะคะนี่เห็นไหมเมล็ดมันเดี๋ยวแม่ย่าก็เอาไปเพาะอีก บ้านนี้พามาดูต้นอัมแบเบล ชื่อภาษาไทยเรียกอะไรนะหนิงลืมปีนี้เป็นปีที่แบบใบเปลี่ยนสีปกติแล้วร่วงนะบ้านพ่อปู่แม่ย่ามีปลูกมาตั้งนานแล้วนะจนต้นใหญ่ มีปีนี้แหละได้เห็นใบสีสวยด้วยดูใบสีสวยสวย นั่นนะ งามแท้ลมมันพัดโอ้โอ้โอ้ยอันนี้ต้น <laughs> ดอกไม้พ่อปู่ซื้อมาลงนะคะทุกคนดอกไม้พวกนี้จะมีช่วง ฤดูใบไม้ร่วงเนาะสวยสวย พ่อปู่ตกแต่งบ้านสวยทำความสะอาดบ้านสะอาดสะอาดอ๋อพ่อปู่เก็บแอปเปิลหมดแล้วต้นราสเบอร์รี่ก็ตัดหมดแล้ว พ่อปู่นี่เร็วมากเลยทำความสะอาด นู่นแอปเปิล โอ้ยพ่อเก็บไปแล้ว ลูกแพรอยู่นี่นะคะ ลูกแพรดกๆพ่อปู่เก็บไปแล้วเก็บแล้วก็เนี่ยตรงนั้น อุ้ยลูกอยู่ข้างล่างก็มี เดี๋ยวไปเก็บทางนี้แม่ยาก็จะมีอาหารนกนะคะห้อย เอาไว้ให้นก เดี๋ยวจะไปเก็บลูกแพรลูกนั้น ที่มันโตนโยน โตนโยนอะโตนโยนโตนโยน ตกเต็มต้นเลยนะแต่พ่อปู่เก็บไปแล้วนะคะ โอ้ยเนี่ยพ่อปู่กับบ้านพ่อปู่แม่ยาจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเห็นไหม นี่ จะเป็นสายพันธุ์แบบลูกลักษณะแบบนี้นะคะ ก็อร่อยนะ โอ้ยเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนู่นเนาะข้างบนน่ะ อันนี้ลูกสะใภ้ ลอยนะคะลอย ดูแม่ย่าทำสวย
Und wenn es nicht klappt, klappt es nicht.
ชื่น เนาะ
Ich kann es auch nicht.
So schöne Farm.
Ne? Mehr kann man ja nicht machen.
Ja.
Jeden Fall.
Damals ja. Da sind ja so viele Leute einfach.
อะโวคาโด มาม่า ดู
Die wissen doch das auch alles.
มาม่า เพาะเองอ๋อโซ
Hier hast du einen Bären. Kannst du einen Bären machen? Hab ich geschenkt gekriegt mal?
Möchtest du nicht machen?
Nein, ich mache.
ยาดอกไม้ให้ค่ะทุกคนให้หนิง So schön ค่ะ อันนี้ก็แม่ยาให้นะคะทุกคน
Ein Alpenveilchen ist das.
ไออะฮะ ไอเพนไฟเคน ออกเสียงยากมาก อุ้ยเดี๋ยวต้องประดับเนี่ยแม่ย่าให้นะคะเพราะว่าหนิงวันก่อนหนิงทำกับข้าวให้แม่ย่าแม่ย่าอยู่ข้างในนะคะเนี่ยมาม่า <laughs> มาม่าเสียเฮือบ Leute gefragt, wie geht es deinen Schwiegereltern?
Wer hat gefragt?
Im YouTube, die Leute gefragt. อันนี้แม่ย่าให้ที่ เอาไปทำคุกกี้เค้ก
Ein Bär, ein Teddybär.
ไอ Teddybär.
Ein Teddybär für Backen. Kannst du mit den Kindern Kekse backen?
Oh ja, möchte auch machen. Next Dienstag.
Musst du wieder hin, ne?
Ja.
<laughs>
2 Wochen schon vorbei. Vorbei.
Musst du mal eine Tomate reindrehen, reinmachen von mir eine Tomate rein und dann drehst du da dran.
Ja?
Ja, eine Tomate rein und dann drehen.
ไม่อยาก ให้ Hier so. Hier so.
Mhm.
Wie? Ja.
Mhm. Und drehen nur.
So?
Ja, wo ist denn das? Das wo musst du noch mal anders drehen, dass das Ding da ist.
Okay.
So,
Ja.
ja, jetzt. Und dann, ach nee, erst musst du rein und dann drehen, genau. Aber nicht auf die Erde, wenn hier drauf kleckern.
So oder? Ja.
Das ist doch nicht schlimm.
Kann ich so machen?
Ja, mach mal.
Und jetzt?
Drehen, richtig fest drehen.
<laughs> ทุกคนไม่อยากเอาให้ เดี๋ยวนายฉันก็ด่าเอา ลุกมาได้สบาย ไร ใส่ละอุ้ยแล้วแล้วตัวเนี้ยโอ้ยชนแฟติก
Schon fertig?
ฮะ ชนแฟติกอุ่น
Ja, genau so.
<laughs>
Schön.
เอาชื่
<laughs> Toll, ne?
น ไม่อยากให้ <laughs> ไม่อยากของเล่นเยอะจัง <laughs> นี่สวยชื่นสวยเนาะ Vorher hast du auch schon gemacht. Mit
Immer und dann da, oder Petersilie rein. <laughs>
Und hast du auch mit Eier?
Auch kannst auch machen. Ja, alles so Gurke, so ein Stück Gurke rein.
ใส่ นี่ใส่ไข่ลงไป เฮ้ชื่นได้ของเล่นใหม่ ดังก็ชื่นมากๆขอบคุณค่ะ พ่อกับลูกไป ลูกชายคนเดียวนะคะ ไปแล้วกลับบ้านแล้วทุกคน บ๊ายบาย พ่อปู่หล่อมาก พ่อปู่สุดหล่อ นี่ แล้วกลับบ้านแล้วค่ะ ขับมาก็จะเป็นแถบในเมืองบ้านเรานะคะทุกคน ตรงไฟแดงนี้จะเลี้ยวขวานะคะ ก็เป็นบ้านคู่หนิงเด้อ นี่ออกมาก็จะเป็นร้านอาหารจีนนะคะ มีคนมาเดินหลายๆนู่นโบสถ์นะคะ โบสถ์แหลมๆ นี่ไอ้ที่ค่ะอันนี้เขาจะมาสร้างห้าง อันนี้ <coughs> ที่ว่าการอำเภอ นี่ค่ะเขาจะสร้างห้างสรรพสินค้าใกล้ๆบ้าน ซูเปอร์มาร์ทซูเปอร์มาร์ทไม่ใช่ห้างสรรพสินค้า เอดีค่านะคะ